ปรบมือรัวๆ ซีรีส์วายเรื่องนี้ คว้ารางวัลแห่งปีหนึ่งเดียวของวงการ คินน์พอร์ช เดอะซีรีส์ เป็นละครโทรทัศน์ไทยปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แนวแอคชั่นโรแมนติกและ บี แอล ดัดแปลงจากนวนิยายบนเว็บในชื่อเดียวกัน โดยนักเขียนนามว่าเดมี่ นำแสดงโดย มายด์ภาคภูมิร่มไทรทอง และอาโปณัฐวิญญ์วัฒนกิติพัฒน์ รางวัลซีรีส์วายแห่งปี ได้แก่ คินน์พอร์ช เดอะซีรีส์ คินน์พอร์เช่ เดอะซีรีส์ ซึ่งมีสามนักแสดงจาก คินน์พอร์ช เดอะซีรีส์ ต๋องธนายุทธ ฐากูรอรรถยา จ๊อบยศธรคงลิขิต และบาสอัศวภัทร์ผลพิบูลย์ เป็นตัวแทนมารับรางวัล เรื่องย่อลูกชายคนรองของตระกูลมาเฟียคิน อนาคินธีรปัญญากุล ภาคภูมิร่มไทรทอง ได้จ้างหนุ่มนักศึกษาที่ทำงานเป็นพนักงานเสิร์ฟ และอดีตแชมป์ยูโด พอช พัชรกิติสวัสดิ์ ณัฐวิญญ์วัฒนกิติพัฒน์ เป็นบอดี้การ์ดส่วนตัวของเขา พอชไม่เต็มใจนักในตอนแรก แต่ครอบครัวของเขามีปัญหาด้านการเงิน และเห็นแก่น้องชาย ปอเช่ ในระหว่างการทำงานนั้น พอชก็ได้พบกับเหตุการณ์ต่างๆมากมาย ยิ่งเข้าใกล้คินมากเท่าไร ในใจของเขาก็ยิ่งสับสน และสุดท้ายเขาก็ตกหลุมรักคินในที่สุด ทว่าเส้นทางนี้กลับไม่ง่ายอย่างที่คิด เพราะปัญหาและอุปสรรคต่างๆมากมายที่พอชต้องเผชิญ กลับยิ่งตอกย้ำความรู้สึกของเขาที่มีต่อคิน